ลองจินตนาการถึงท้องฟ้าที่ซึ่งเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดสองลำของโลกมาพบกันแบบเผชิญหน้า ในด้านหนึ่งคุณมี F-22 Raptor ของอเมริกาเครื่องจักรที่ล้ำสมัยจนกระทั่งหลายทศวรรษหลังจากที่มันถูกเปิดตัว มันยังคงถูกมองว่าไร้คู่แข่งอีกด้านหนึ่งคุณมี Su-57 ของรัสเซียเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายการครองน่านฟ้าของอเมริกา คำถามที่ตามมานั้นเรียบง่าย แต่น่าตื่นเต้นหากเครื่องบินยักษ์ใหญ่ทั้งสองนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วปะทะกัน ใครจะเป็นผู้ชนะ นี่ไม่ใช่เพียงการเปรียบเทียบเครื่องบิน แต่มันคือเรื่องราวของเทคโนโลยี กลยุทธ์และวิสัยทัศน์ของสองมหาอำนาจจงอยู่กับผม เพราะเมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าอะไรที่ทำให้แต่ละลำพิเศษ และลำใดที่น่าจะครองอำนาจหากท้องฟ้ากลายเป็นสนามรบ F-22 Raptor ถูกมองว่าเป็นมาตรฐานทองคำของเครื่องบินขับไล่ครองอากาศ มันถูกเปิดตัวครั้งแรกในช่วงกลางทศวรรษ 2000 โดยถูกสร้างขึ้นด้วยภารกิจเดียวคือการครองน่านฟ้าอย่างสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ Raptor ตั้งแต่ความสามารถในการล่องหนไปจนถึงความคล่องตัวที่ไม่มีใครเทียบได้ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเครื่องบินข้าศึกใดจะยืนหยัดต่อมันได้ด้วยเครื่องยนต์แบบยีรัสไทคลิงมันสามารถทำการเคลื่อนไหวที่เครื่องบินส่วนใหญ่ไม่อาจฝันถึงได้หมุนตัวได้แคบกว่าไต่ระดับได้เร็วกว่าและหลบหลีกขีปนาวุธได้ง่ายขึ้นลักษณะการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ของมันมีขนาดเล็กมากจนแทบจะมองไม่เห็นบนเรดาร์ศัตรูและเซ็นเซอร์ของมันยังช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ก่อนที่ภัยนั้นจะเห็นพวกเขา ในหลายด้าน Raptor คือร่างแทนของปรัชญาทางทหารของอเมริกาคือการอยู่เหนือคู่แข่งด้วยความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ท่วมท้นในอีกด้านหนึ่งเรามี Su-57 คำตอบของรัสเซียต่อและพอมันถูกนำเข้าประจำการอย่างจำกัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และถือเป็นเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ 5 ลำแรกของรัสเซียมันรวมการล่องหนเข้ากับความคล่องตัวสูงอวิโอนิกที่ทันสมัย และความสามารถในการบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิด แม้มันอาจจะไม่ล่องหนเท่ากับ F-22 แต่ Su-57 ชดเชยด้วยความคล่องตัวอันเหลือเชื่อเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และความยืดหยุ่นวิศวกรรัสเซียออกแบบมันไม่เพียงสำหรับการรบแบบอากาศสู่อากาศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภารกิจโจมตีภาคพื้นดินทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่สามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์รบ Su-57 จึงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของรัสเซียที่จะท้าทายการครองน่านฟ้าของอเมริกาด้วยนักรบเหล็กที่สามารถต่อกรกับสิ่งที่ดีที่สุดได้เมื่อเปรียบเทียบเครื่องบินทั้งสอง เราควรเริ่มที่ไหน มาลองเริ่มด้วยการล่องหนเพราะในการรบทางอากาศยุคใหม่การมองไม่เห็นมักหมายถึงชัยชนะก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น F-22 ถูกสร้างขึ้นโดยมีการล่องหนเป็นหัวใจสำคัญตั้งแต่แรกรูปร่างวัสดุที่ดูดซับเรดาร์และแม้แต่การออกแบบห้องเก็บอาวุธภายใน ล้วนช่วยให้มันแทบจะมองไม่เห็นบนเรดาร์ในหมวดหมู่นี้ Su-57 ก็มีคุณสมบัติการล่องหนเช่นกัน แต่ผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันว่ามันยังไม่ถึงระดับเดียวกับ F-22 รัสเซียให้ความสำคัญกับความคล่องตัวและความคุ้มค่าในการผลิตมากกว่า นั่นทำให้ต้องยอมลดทอนด้านการออกแบบล่องหนลงดังนั้นหากการต่อสู้ขึ้นอยู่กับว่าใครเห็นอีกฝ่ายก่อน F-22 น่าจะได้เปรียบ แต่การรบทางอากาศไม่ได้เกี่ยวกับการล่องหนเพียงอย่างเดียว มันยังเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้เมื่อถูกตรวจพบ และในจุดนี้ Su-57 มีข้อได้เปรียบที่น่าทึ่งความคล่องตัวของมันเป็นตำนานด้วยเครื่องยนต์ Euro 5 ขิงขั้นสูงที่ทำให้สามารถทำการเคลื่อนไหวสุดขั้วได้นักบินรัสเซียยังถูกฝึกให้ใช้แท็กติกการรบในระยะประชิดที่ดุดัน และ Su-57 ก็ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อการสู้ในระยะใกล้ที่ความคล่องตัวอาจหมายถึงความเป็นหรือตาย ในสถานการณ์เหล่านี้ Su-57 อาจมีความได้เปรียบเหนือ F-22 ซึ่งแม้จะคล่องตัวสูงแต่มันถูกออกแบบมาให้เน้นการรบที่ไกลเกินสายตาเป็นหลักอาวุธก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการเปรียบเทียบ F-22 บรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ล้ำหน้าเช่น M-120 AMRAAM และ M-9 ZWU ซึ่งถูกเก็บไว้ในห้องภายในเพื่อรักษาการล่องหน ขีปนาวุธเหล่านี้ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก ทำให้แลบมีพลังโจมตีระยะไกล Su-57 ในทางตรงกันข้ามถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด รวมถึงขีปนาวุธรุ่นใหม่ของรัสเซียที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลมันยังมีศักยภาพที่จะติดตั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียงในอนาคต ซึ่งอาจเปลี่ยนดุลอำนาจในบางสถานการณ์ได้นี่สะท้อนถึงความแตกต่างในปรัชญาสหรัฐอเมริกาสร้าง F-22 เพื่อครองน่านฟ้าในศึกอากาศสู่อากาศ โดยเฉพาะขณะที่รัสเซียสร้าง Su-57 ให้ยืดหยุ่นและรับมือได้หลายบทบาทเทคโนโลยี และระบบอวิโอนิกก็มีบทบาทสำคัญ F-22 มีระบบเซนเซฟิลเบนและอวิโอนิกที่ทำให้นักบินมีการรับรู้สถานการณ์ที่เหนือชั้นข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์และระบบเชื่อมโยงข้อมูลจะถูกนำมารวม และนำเสนอในรูปแบบที่ให้ภาพที่ชัดเจนของสนามรบ ความได้เปรียบนี้ไม่สามารถมองข้ามได้ เพราะในสงครามสมัยใหม่การรู้ตำแหน่งศัตรูก่อนที่พวกเขาจะรู้ตำแหน่งคุณอาจหมายถึงการชนะการรบก่อนที่มันจะเริ่มขึ้น Su-57 ก็มีอวิโอนิกขั้นสูงเช่นกันรวมถึงเซมเซฟิลเบิร์นและความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าระบบของ F-22 ยังคงล้ำหน้ากว่าเนื่องจากการลงทุนอย่างต่อเนื่องของสหรัฐอเมริกาในด้านเทคโนโลยีล่องหนและอิเล็กทรอนิกส์อีกปัจจัยที่ต้องพิจารณาคือการผลิตและจำนวนที่มีใช้งาน แม้ F-22 จะมีสมรรถนะไร้เทียมทาน แต่ก็ถูกจำกัดในการผลิตมีเพียงประมาณ 187 ลำที่ถูกสร้างก่อนสายการผลิตจะหยุดลงทำให้มันกลายเป็นทรัพยากรหายากและถูกปกป้องอย่างเข้มงวดส่วน Su-57 ก็มีปัญหาในการผลิตจำนวนมากเช่นกัน เนื่องจากข้อจำกัดทางเทคนิคและงบประมาณ โดยปัจจุบันมีเพียงไม่กี่ลำที่ประจำการอยู่จริง ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์จริงเครื่องบินทั้งสองแบบต่างก็เป็นสินทรัพย์ระดับสูงไม่ได้ถูกใช้ในจำนวนมหาศาลตอนนี้ลองจินตนาการถึงการต่อสู้สมมติระหว่าง F-22 กับ Su-57 ในระยะไกล F-22 มีความได้เปรียบจากความล่องหนและขีปนาวุธระยะไกลขั้นสูงมันน่าจะตรวจจับและโจมตี Su-57 ได้ก่อนที่จะถูกเห็นในสถานการณ์เช่นนี้และเธออาจกำจัดคู่ต่อสู้ได้ก่อนที่การต่อสู้จะกลายเป็นการดวลประชิดแต่ถ้า Su-57 สามารถลดระยะห่างและบังคับให้การต่อสู้เกิดขึ้นในระยะสายตาความคล่องตัวสุดขีดและการเคลื่อนไหวที่ดุดันของมันอาจพลิกเกมได้ในระยะประชิดจุดแข็งของเครื่องบินรัสเซียจะถูกนำมาใช้และผลลัพธ์ก็จะคาดเดาได้ยากยิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมการถกเถียงว่าใครชนะจึงไม่ง่ายอย่างที่คิดมันขึ้นอยู่กับระยะของการต่อสู้ความสามารถของนักบินระบบสนับสนุนอย่างเช่นเรดาร์ภาคพื้นและเครื่องบินตรวจการรวมถึงกฎการปะทะนักบิน Su-57 ที่มีฝีมือในเงื่อนไขที่เหมาะสมอาจเอาชนะ F-22 ได้แต่ในสถานการณ์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะการรบที่ระยะไกลเกินสายตา F-22 มักได้เปรียบจากความล่องหนและเทคโนโลยีของมันเรายังต้องไม่ลืมปรัชญาเบื้องหลังการออกแบบ F-22 เป็นเครื่องบินเฉพาะทางถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครองอากาศโดยสิ้นเชิงเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีเครื่องบินข้าศึกใดครองน่านฟ้าได้ส่วน Su-57 เป็นเครื่องบินที่ครอบคลุมมากกว่าผสมผสานการล่องหนความคล่องตัวและความสามารถหลายบทบาทปรัชญาใดจะดีกว่านั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของความขัดแย้งหากเป็นศึกอากาศสู่อากาศโดยตรง F-22 อาจได้เปรียบแต่ถ้าเป็นความขัดแย้งยืดเยื้อที่ต้องการความยืดหยุ่น Su-57 อาจปรับตัวได้ดีกว่าบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ยังเพิ่มมิติอีกชั้น F-22 แสดงถึงความมุ่งมั่นของอเมริกาที่จะนำหน้าศัตรูหลายทศวรรษในด้านเทคโนโลยีการรบทางอากาศ Su-57 แสดงถึงความตั้งใจของรัสเซียที่จะท้าทายการครองนั้นด้วยทรัพยากรที่น้อยกว่าแต่ใช้วิศวกรรมสร้างสรรค์ทั้งสองเครื่องไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีชาติความสามารถทางเทคโนโลยีและปรัชญาทางการทหารเมื่อวิเคราะห์ทั้งสองผู้เชี่ยวชาญหลายคนสรุปว่า F-22 ยังคงเป็นเครื่องบินที่เหนือกว่าโดยรวมโดยเฉพาะในด้านการล่องหนและอวิโอนิกอย่างไรก็ตาม Su-57 ไม่ควรถูกประเมินต่ำไปความคล่องตัวความหลากหลายและศักยภาพในการอัปเกรดในอนาคตทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวหากทั้งสองต้องเจอกันจริงในสนามรบผลลัพธ์อาจขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าข้อมูลจำเพาะบนกระดาษลองคิดดูว่า F-22 แรพเปรียบเสมือนผีในท้องฟ้าโจมตีโดยไม่ถูกเห็นและหายตัวไปก่อนที่ศัตรูจะตอบโต้ได้ส่วน Su-57 ก็เหมือนนักล่าที่คล่องแคล่วและไม่หยุดยั้งรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อโจมตีทั้งคู่ต่างอันตรายและต่างก็จะทดสอบทักษะของนักบินที่ขึ้นบังคับมันดังนั้นใครคือผู้ชนะความจริงก็คือ F-22 อาจได้เปรียบในหลายสถานการณ์ด้วยความล่องหนและอวิโอนิกของมันแต่ Su-57 ก็ยังมีโอกาสสร้างความประหลาดใจและคว้าชัยได้ในเงื่อนไขที่ถูกต้องสิ่งที่แน่นอนก็คือการแข่งขันระหว่างเครื่องบินทั้งสองผลักดันให้ทั้งสองประเทศต้องพัฒนาต่อไปทำให้ท้องฟ้าในอนาคตยังคงเป็นพื้นที่ที่ความเร็ว การล่องหนและเทคโนโลยีจะเป็นตัวกำหนดการอยู่รอดขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับผมในการเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดสองลำของโลก การต่อสู้ระหว่าง F-22 Raptor และ Su-57 ไม่ใช่เพียงการเปรียบเทียบเครื่องจักร แต่มันคือการมองไปสู่อนาคตของการรบทางอากาศและปรัชญาที่สร้างมันขึ้นมา และก่อนที่เราจะจากกันผมขอฝากคำพูดสุดท้ายนี้ไว้ F-22 Raptor vs Su-57 ผู้วิช